ผลิตภัณฑ์ MADAMDOUBLESPLUS สุดปัง คว้ารางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นนักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านอีกคน สำหรับคุณน้ำ อาทิตยา พานิช เจ้าของแบรนด์ MADAMDOUBLESPLUS ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก ที่ผันตัวจากแม่ค้าขายผัก เริ่มต้นจากศูนย์ จนประสบความสำเร็จอย่างมากในวันนี้ ล่าสุดได้รับรางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด มาเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จของแบรนด์ในวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำอาทิตยาพานิชนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์มาดาม วันนี้มารับรางวัลอ่าเป็นรางวัลที่เราภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเราพัฒนาสินค้ามาตลอด หนึ่ง ปีเต็ม ก็ทำให้แบบสินค้าของเราเนี่ยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าของเราปลอดภัย ทานไปไม่เป็นอันตรายแน่นอน เราเป็นอาสมุนไพรควบคุมน้ำหนักค่ะ ทานแล้วไม่มีทานแล้วไม่เป็นอันตรายต่อคนทานค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่วนมากเนี่ยกินแล้วอ่าเห็นผลแล้วก็บอกต่อเยอะมากค่ะ ทำให้สินค้าของเราเติบโตได้ภายใน หนึ่ง ปี ส่วนมากจะเป็นอ่าสมุนไพรอ่าส้มแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อันนี้ feedback จากผู้ใช้ส่วนมากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างประทับใจค่ะ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาสินค้าของเราไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ยังต้องอยู่ในวงการนี้อีกหลายปีค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ หนูคือคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ เป็นเด็กที่แบบแต่ก่อนคือขายผักช่วยปู่ช่วยย่าค่ะ ก็มีทุกวันนี้ก็ภูมิใจมาก ก็ ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
มีโอกาสที่แบบว่าเพิ่มเป็น line อ่าเขาเรียกว่า line product ตัวใหม่ไหมคะในแบรนด์เรา
มีค่ะ ปีหน้ามีเพิ่มอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะอ่าซีเรียสกับการที่ปล่อยของถึงลูกค้า ลูกค้าทานแล้วต้องประทับใจต้องเห็นผล แล้วก็ลูกค้าจะ support เราในสินค้าต่อไปแน่นอน จะมีตัวแทนจำหน่ายค่ะ แล้วเราก็คอย support ตัวแทนตลอด ก็คือเราเคยเป็นตัวแทนมาก่อน เราจะรู้ว่าตัวแทนต้องการอะไร และเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงค่ะ ถ้าสามารถติดต่อได้ที่อ่าสินค้า search ชื่อเลยนะคะ MADAMDOUBLESPLUS สามารถได้ในทุกช่องทางเลยค่ะของแต่ส่วนตัวของบริษัทก็คือ ไลน์ แอด แอด มาดาม เอ็น เอ็น ค่ะ